สุภโชคสถิติโหดจริงสื่อญี่ปุ่นยกสถิติโหดติดหนึ่งในสี่แข้งเจลีกเจ๋งที่สุด สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยในช่วงสายๆนะครับ คลิปนี้แอดก็ยังมีเรื่องราวอัปเดตเกี่ยวกับเจลีกกันอยู่เหมือนเดิม ช่วงนี้ก็อัปเดตกันไปยาวๆเลยนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ครับก็เป็นเรื่องของสุภโชคสารชาติที่สร้างชื่อบนแผ่นดินญี่ปุ่นอีกครั้ง หลังจากที่เจ้าตัวมีสถิติสุดโหดครับติดหนึ่งในสี่แข้งเจลีกเจ๋งที่สุด โดยสื่อของญี่ปุ่นอย่าง Soccer King ครับได้มีการเปิดเผยสถิตินักเตะที่เจ๋งที่สุดในการเสริมทัพเจลีกเลกที่สอง ซึ่งก็มีทั้งหมดสี่รายด้วยกันนะครับและหนึ่งในสี่รายนั้นก็มีชื่อของสุภโชคติดอยู่ด้วย เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาเลย โดยหนึ่งในสี่รายครับก็มีหลุยส์เฟลิเป้จากบราซิลที่เล่นให้กับ เอฟ ซี โตเกียวที่ลงเล่นทั้งหมดสี่นัดสำรองสี่นัดผลงานหนึ่งประตูหนึ่งแอสซิสต์และมีเวลาในสนามหนึ่งร้อยแปดนาที อีกคนหนึ่งก็เป็นเปรอสโซติริอูจากไซปรัสนะครับที่เล่นให้กับสโมสรซานเฟรเช่ฮิโรชิมาหลังจากลงเล่นไปสามนัดตัวจริงสองสำรองหนึ่งทำได้หนึ่งประตูและมีเวลาในสนามหนึ่งร้อยสี่สิบหกนาที ส่วนอีกคนหนึ่งครับก็เป็นคิมกุนฮีที่เขาลงไปสองนัดสำรองสองนัดผลงานหนึ่งประตูและก็ลงเล่นไปแปดสิบนาที และอีกหนึ่งคนก็เป็นใครไปไม่ได้ครับก็เป็นสุภโชคสารชาติที่ลงเล่นไปทั้งหมดสี่นัดสำรองทั้งหมดสี่นัดทำได้สองแอสซิสต์โดยที่มีเวลาในสนามสี่สิบเก้านาทีสุภโชคลงเล่นน้อยกว่าใครครับและก็แอสซิสต์ได้มากกว่าใครด้วยแต่การทำประตูยังไม่มีถ้าทำอีกหนึ่งประตูเนี่ยสถิติจะโหดมากกว่านี้ครับสำหรับสุภโชคซึ่งสถิติของสุภโชคเนี่ยก็ไม่ได้มีแค่นี้นะครับโดยเจ้าตัวก็ยังมีอีกหนึ่งสถิติที่ขึ้นท็อปสิบของเจลีกหลังได้รับโอกาสลงสนามไปแล้วสี่เกมซึ่งก็มีโอกาสลงเล่นไปสะสมชั่วโมงบินของเจลีกในฐานะผู้เล่นตัวสำรองทั้งสี่เกมรวมแล้วเวลาในสนามอย่างเป็นทางการก็สี่สิบเก้านาทีแต่แม้ว่าเวลาในสนามจะน้อยนะครับสุภโชคก็ยังสร้างโอกาสของตัวเองแบบมีคุณภาพด้วยเวลาในสนามที่ได้รับสี่เกมสี่สิบเก้านาที เจ้าตัวแทมแอสซิสต์ได้สองครั้งครับเป็นอันดับแปดของเจลีกอันดับสามของสโมสรส่วนโอกาสยิงเจ้าตัวมีโอกาสยิงสองครั้งครับเป็นอันดับสิบห้าของสโมสร ยิงตรงกรอบหนึ่งครั้งอันดับสิบสามของสโมสรสร้างสรรค์โอกาสสามครั้งอันดับสิบเจ็ดของสโมสรและอันดับสี่สิบห้าของเจลีก แต่ว่าก็ไม่ธรรมดานะครับเป็นสำรองสี่เกม ซึ่งถ้าดูจากสถิติในตอนนี้ของสุภโชคเนี่ยก็ถือว่ายังดีกว่าผู้เล่นของซัปโปโรหลายคนนะครับและก็มีแนวโน้มสูงที่ซัปโปโรจะคว้าตัวเช็คแบบถาวรโดยมีแววว่าซัปโปโรเนี่ยจะมอบสัญญาฉบับยาวให้กับสุภโชคเมื่อมีรายงานล่าสุดจากทางฝั่งของสื่อญี่ปุ่นครับว่าสโมสรซัปโปโรตัดสินใจที่จะแยกทางกับริคุดันซากิแข้งตัวรุกญี่ปุ่นที่ถูกยืมตัวไปร่วมทีมสโมสรบริสแบรนด์ทีมแกร่งของออสเตรเลียในช่วงเลกสองของฤดูกาลซึ่งก็มีรายงานว่าซัปโปโรตัดสินใจที่จะปล่อยตัวริคุดันซากิรวมถึงอีกหนึ่งแนวรุกตัวเก่งของทีมอย่างกาเบรียลซาเวียที่ทางซัปโปโรเลือกแล้วนะครับว่าจะไม่ต่อสัญญากับแนวรุกตัวเก่งของบราซิลรายนี้ และเจ้าตัวก็สัญญาจะหมดหลังจากจบฤดูกาลนี้ ซึ่งการที่ซัปโปโรตัดสินใจแยกทางกับสองแนวรุกตัวเก่งของทีม ก็มีความเป็นไปได้สูงครับในช่วงปลายฤดูกาล แฟนบอลไทยอาจจะได้รับข่าวดีสำหรับสุภโชค ที่อาจจะได้เซ็นยาวกับซัปโปโรก็ได้นะครับ แนวโน้มก็มีขึ้นมาเรื่อยๆ ยิ่งเจ้าตัวกำลังฟอร์มดีอยู่ตอนนี้ ถ้าเกิดว่าได้ลงแบบต่อเนื่องแล้วเล่นดี ก็ไม่น่าจะมีปัญหาสำหรับสัญญาระยะยาวกับซัปโปโรนะครับ ยังยังไงก็ต้องรอดูกันอีกทีสำหรับสุภโชคสารชาติ จบฤดูกาลนี้ก็น่าจะทราบผลกันแล้วนะครับ ว่าจะได้อยู่ต่อ หรือว่าจะได้กลับบุรีรัมย์ต้องลุ้นกันต่อไปนะครับ เอาละครับส่วนคลิปนี้ครับแอดก็มีเพียงเท่านี้ครับ หากชอบการอัปเดตข่าวแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ